ได้แรง
สดน้ำแกงส้มโชว์เลย
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
นี่นะ
นี่ร้าน
วันนี้เรามากินของรสส่งคนนาล้านกันค่ะ วันนี้เรามากินอะไรคะ
แกงส้ม
ส้ม แกงส้ม
แกงส้มกุ้งกับผักกาด
นี่
เด้กุ้งตัวใหญ่ๆ
วันนี้เราก็ได้กุ้งมา
จากเพมาลีห่อไม้มานี่กุ้งมัน
ของขอบคุณเจนกกับโกเซิร์ตมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบ
แต่ว่าแกงส้มนี่เราใช้เครื่องแกงอะไร
แกงส้มนี่เราใช้เครื่องแกง กับเคย จาก ครัวไทยไทยและไทยทูยูค่ะ
อืม ต้นไปบอกว่าเคยเพื่อนเขาไม่เข้าใจยันเคยคืออะไร
แล้วก็กะปิเลยค่ะ
เออ เลงกลางที่เคยคือ
กะปิ
อันไหนคือเคย
อันนี้เคยบ้านเราเรียกเคยแต่ว่ากรุงเทพเรียกกะปิค่ะจากครัวไทยไทยค่ะร้อยมากๆค่ะ
เอ อ เดี๋ยวเพื่อนเขาไม่เข้าใจเรา
หอมร้อยค่ะ
มานาตักบาตร
ขอบใจเป็นซุปเป็นซุป เอากุ้งตัวใหญ่ๆเพมาลีห้อมให้มาค่ะเจนกโกเซิร์ตพักกินได้ไหม
อ่ะ
ผักกาด
กินได้หมดกันอยู่ในแกงส้มนี่มันร่อยหมดแล้ว
ค่ะ ร้อยเซฟ นี่กับผักกาด ไอ้นี่กับกุ้งตัวใหญ่ๆ
อืม
ร้อย
นี่ขนาดกินแค่น้ำมัน มันได้แดงออกเร็ว
อืม
ใช่
อย่างนี้ก็
แล้ววันนี้มีผักอะไรมั้งคะ
วันนี้ วันนี้กันนะ เราก็มีผักเล็ด หลายผักหลาเหมือนเดิม
ผักเล็ดละเลย
เกล็ดแตง เกล็ดผักแหวน ลูกเนียงของชอบของพี่เทง
เออ ของหอมหอมมันนะ
จึงก็มีผักบุ้ง จึงก็มีต่อลวก
อืมอีกเมนูนี่ซอสมะขาม อือหือกุ้ง อือหือ
ยัง ยังแปลกเลย
ก็ยัง
ก็ยัง ปรุง นี่วันนี้
อืม มันตึงส้มมันตึงเหลือง
เครื่องเข้มข้น หอม เข้มข้นร้อย
อืม ได้ ได้แดงนะตอนสดนั่นนะ
ร่อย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  เครื่องแกงส้มครัวไทยไทย และไทยทูยู
อืม ร่อยจนต้องสดน้ำอ่ะ
อืมวันนี้ก็ดีเอาแกงชาบผัดกับโตแต่เจ้าผัดกับหมู
อืม
ยังไงเป็นแบบนี้ ไม่ตื้อ
อืม
ผักกาดแกงส้ม เขาเหยียกอ้วนเฉยเท้ามันค่ะแกงส้ม แกงส้มกับกุ้งแกงส้มเอามาแกงส้มกับเครื่องแกงของครัวไทยๆค่ะอร่อย เกล็ดกับกุ้งจากเพมาริออมให้มาขอบคุณค่ะ เกงกับปูเซิร์ฟ
ใกล้กับชาเย็น พลาดไม่ได้จริงกับชาเย็นนี่
แกงส้มกุ้ง ชัดร้อย ผักซื้อมาเองเอามาเอามาใส่แล้วแต่เราชอบผักร้อยก็ได้
แกงอ่ะ แต่นี่สดอยู่ สดจนน้ำแกงมันน้ำต้มเลยดิ อยากให้ลองจริงๆว่ามันสดร้อยจริงๆอืม
นานี่จะกินแต่แกงส้มนะ ว่าไม่อยากให้อ้วน นี่ตอนนี้ห้าสิบสามแล้วน้ำหนักอะ
มันเสียแน่ลองสาธิตดิว่าเขาทำทำหรือ ทำยากไหม ฟังนะทุกคนฟัง ต่อไปนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำแกงส้มพันพลือ
โอเค
โอเคว่ามา เล่ามาเลยค่ะ
หนึ่ง ไปซื้อเครื่องแกงส้มมาจากครัว ไทยไทยและไทยทูยู เราจะแกงก้มซุ่งเราอยากแกงกุ้งว่าแกงปลา
ทำใจแกงอะไรแหละ
ถ้า ถ้าเราอยากแกงส้มกุ้ง
อย่า
เวลาแกงเราก็ใส่เครื่องแกง แล้วเราก็ต้องแปะเคยใส่ไปด้วย เอามาคนคนให้มันเข้ากัน
อืม
แล้วพอน้ำปรุง เราก็ใส่กุ้งหรือปลาที่เราจะต้องการกินว่าเราจะกินปลาว่ากินแกงก็เติมผักที่เราชอบผักอะไรก็ได้ด้วยส้มมะนาวส่วนมากกัน
ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นอ่ะเออ ต้มมะนาวนะไม่ต้องแป้ง
หาไม่ยากนั่นแหละ
เดี๋ยวรอให้ปรุงเออรอให้เดือด
พอพอพอปรุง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 คลัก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 เราก็ ยกมาแล้วเราก็
สด
แล้วแต่พี่น้องน้ำน้ำ
มันเจ้มจนมาก
น้ำข้นคลักคลักนั้น
อ้าย ลงคอนะ
ร้อย
โอ้ซื้ออย่ามาลอง
เรายังไม่ได้กระแจงยาวัน
ร้อนเนี่ยตอนก็ยังใส่หมวกอยู่เหมือนอากาศหนาวมัน เมื่อมาจากนอก เลยใส่หมวกไปมั้ง
เราไม่บอกเราใส่หมวกเพราะอะไร
หมวกนี้ยี่ห้ออะไรซื้อจากไหนล่ะ คุ้นๆนะ เหมือนเห็นตามโรงเรียนกองลูกเสือ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
นี่รู้เลยแล้วเติมไปเป็นลูกเสือหมู่บ้านไหนเลยนี่ใช่ไหม ไปหลัก
ไม่
ไปหลักอบรมลูกเสือหมู่บ้านมาไหม
หลักของลูก
ตบแต่น้ำบ๊อบแล้ว ลูกๆไปอยู่กรุงเทพซึ่งก็แบบคิดถึงฝีมือแม่ใช่ไหมถึงทำกับข้าวไม่เป็นนี่บอกเลย
เอาให้
สั่งเครื่องแกงส้มกับเคยไปนี่แล้วทำเองที่ห้องเหมือนได้กินฝีมือแม่เลยเหมือนแม่ไปทำให้ถึงหอพัก
อืม
อยู่ไหนก็เหมือนได้กินกับข้าวฝีมือแม่ เพราะว่า ของเขาสะอาดซึ่งก็เขาก็ทำแบบสำหรับ เก็บไว้ได้สะอาดแน่นอน เลยล่ะร่อยไม่ร่อย
ได้จริงๆครับ นี่ มาทำแกงแกงส้ม
อืม
มาทำแกงส้มกุ้งแกงกับร้านนะวันนี้ รู้มาจากพูดเพลงเรารถ รอรู้
เหล่าเล่า
เชื่อแล้วลูกคลิปเล่าเล่าปลื้อเลยนะจำปือไปเล่นเล่า
เหล่าเล่าเลยอ่ะวันนี้นะเล่นงานวะ ตอน ไปซื้อของร้อยวันนี้มาจากไหน
แกงส้มใช่ไหมเครื่องแกง
แบบเนี่ย ถ้าแบบเปิดเขาเลยอยู่เขาสนใจอยากกินเหมือนเราอะเขาต้องไปที่ไหน
ก็เข้าไปในช่องทางของครัวไทยไทยและไทยทูยูค่ะ
อืม
สัญลักษณ์ตานี้นะคะ แกงส้มรสเด็ดเข้มข้นจากครัวไทยไทยและไทยทูยูค่ะร่อยหมาปันนี้ซื้อมาไม่ผิดหวังเลยค่ะ
เอออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่เฉยๆก็ส่งถึงทีนี่
เคยกะปิ หอมร้อย พอดิบพอดีไม่เค็มไม่ไทยไทยเหมือนกันค่ะสุดยอดทั้งสองอย่าง
เคยเนี้ยไปทำ
เอาไปตำได้ไปตำจำน้ำซุปไปทำเคยเอียนไปทำผัดเคยไปไทยไปจี้กินกับข้าวเฉยๆก็ได้ได้ทั้งเพนจ้า
เดี๋ยว มอก มอก
แล้วก็ไป
แล้วมอกเดี๋ยวเดี๋ยวมอกกันเกลือได้เหรอ
อี
ตึงจีเกลือได้เหรอ
อีคือมอก
ไม่ได้คำตอบ จีก็คือมอกมอกก็คือจี
ร้อย
แกงส้มนี่เก็บได้ร้อยยี่สิบวันนะ
ร้อย
แกงส้มนี่ร้อยยี่สิบวัน ส่วนเคยนี่คือเก็บได้นานเลย เก็บได้นานได้เป็นปีเคย
ใส่ตู้เย็นไว้เลย
เคยนี่เก็บได้ไม่กำหนดแต่
กินหมดชาติตั้งแต่ ไม่ถึงเดือนค่ะ เพราะว่า ยิ่งกินยิ่งอยาก ไปซื้อมาลงเลยโอ้ร่อยมากเลยค่ะ
เจอ
ร่อยจังหูเลย